สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเข้ารับชมคลิปครับมาพี่น้องจวดเที่ยง เนี่ยตำข้าวปุ้นนะ เนี่ย ใส่เม็ดส้มโอเอ้ไม่หมักกระถินด้วยนะมา อืม อืม อันนี้ผักชะอมนะ อืม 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 ม้วนม้วนเข้ากัน ขออนุญาตใช้มือเลยนะพี่น้อง กินขนมจีนต้องใช้มือ เพราะงั้นมัน ไม่เข้า เมาส์ของเรานะมา อืม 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 มันมากเลย ทั้งเม็ดกระถิน ทั้งผักชะอม สุดยอด กินปากครับ อืม อืม ต่อมือนะกินขนมจีนพี่น้องมาแซ่บแซ่บ อืม อืม ต้นหอม มะเขือม่วง อืม ใช้ช้อนนะมันมันไม่เข้าอ่ะ อืม อืม ไม่กระถิน
ไปไม่จบครับไปไม่จบ มันหมดมันหมดกล้องไม่เข้า
อร่อยมากมาย
ไม่จบอะ กล้อง
อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนนะ อืม